สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกันกับสงกรานต์ อี พี หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปสรงน้ำพระกันที่วัดนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ ตอนนี้น้องนะคะก็ได้ทำการผสมน้ำหอมนะคะ เพื่อที่จะไปสรงน้ำพระนะคะ อันนี้น้องมันก็แบบเทไปเยอะนิดนึงนะคะทุกคน เราก็เลยเอาผสมในเอ่ออันเดียวก่อนแล้วค่อยมาแบ่งครึ่งกันนะคะ นี่ ก็มาเทใส่อีกอันนึงค่ะ อันนี้น้องกำลังเก็บอดอกไม้นะคะทุกคน นี่ แล้วก็เก็บอันเดียวด้วยนะคะทุกคน เออ ไม่เก็บเผื่อเราเลย เก็บมาคู่เดียว แล้วก็เลยเดินไปเก็บดอกเอ่อไม้ตรงนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ ดอกไม้กำลังแบบบานสวยๆเลยค่ะทุกคน แต่มดมันก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะคะ นี่ แล้วก็สลัดมดมดออกนะคะทุกคน เออ แล้วก็รอน้องเอาถังน้ำมากล้องไม่โฟกัสนะคะทุกคน โอเค น้องมาแล้ว เดี๋ยวเราไป สรงน้ำพระกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะทุกคน อันนี้คือคุณน้ำหอมนะคะ ทุกคนดูแสงข้างหลังสวยมาก
สวยมาก
พระอาทิตย์ตกดินนะคะ แสงสวยจริงๆอ่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่วัดนะคะทุกคน คือบ้านเราอ่ะอยู่ใกล้วัดมากนะคะ นี่เดินมานี้เดียวก็ถึงแล้ว เออ อยู่ใกล้มาก ทุกคนก็จะได้ยินเสียงเด็กๆกันนะคะ คือเด็กๆเยอะมากตอนเย็นนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดกันแล้วค่ะทุกคน อันนี้เรามากับน้องชายจ้า เสียงสวยมาก มา นี่
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแท่นพระแล้วนะคะ เราก็จะมาสรงน้ำพระกันค่ะทุกคน ก็จะไหว้พระขอพรนะคะ อธิษฐาน แล้วก็ สรงน้ำพระ ตาม วัฒนธรรมประเพณีของ บ้านเรานะคะทุกคน คือเราอยากจะบอกว่า สงกรานต์ปีนี้นะคะ ก็เงียบอีกเช่นเคยค่ะ โดยเฉพาะบ้านเรานะคะ คือปกติ อ่า พี่เราก็จะมาจากต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ญาติๆก็จะมารวมกันทุกปีอยู่แล้ว ถึงแม้ไม่มีสงกรานต์เล่นน้ำอะไรนะคะ แต่ญาติๆก็จะมา แต่ทีนี้ก็พี่ของเราก็ไม่มาใช่ไหม บ้านเราก็เงียบเลยทีเนี้ย ไม่มีการสังสรรค์หรือแบบกินข้าวกินอะไรเลย แล้วพี่ข้างบ้านอีกคนนึงที่แบบอยู่กรุงเทพ แกก็ติดโควิดด้วยนะคะ เพราะแกทำงาน อ่า เป็นพยาบาลเนาะ ก็ไม่ได้มาอีก บ้านก็เลยเงียบไม่มีการจัด อ่า กิจกรรมอะไรครอบครัวสังสรรค์อะไรเลยค่ะทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะเงียบมากนะคะ เราก็เลยมาสรงน้ำพระกับน้องนะคะ ปกติแล้วนะคะ ที่วัดก็จะมีกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เต้นร้องเพลงมีแบบกิจกรรมทอดผ้าป่านะคะ หรือกิจกรรมสรงอัฐินะคะ สรงกระดูกนั่นเองค่ะทุกคน เออ พอทีนี้นะคะ โควิดมาก็ไม่ได้กิจกรรมอะไรเลยนะคะ เอ่อ เวลาสง เอ่อ สรงน้ำพระหรือสรงแบบ เอ่อ กระดูกหรืออัฐิของผู้ตายอะค่ะ เออ เขาก็จะทำแบบพร้อมกันทั้ง หมู่บ้านใช่ไหม พอโควิดรอบนี้มาเขาก็ไม่ทำเลยค่ะ เพราะว่าหมู่บ้านเราก็มีโควิดนะคะ เขาก็เลย เอ่อ ให้แบบ เอ่อ แต่ละบ้านอะทำใครทำมันเงี้ยค่ะทุกคน คือแบบก็แยกกันทำ จะทำวันไหนก็เลือกเอานะคะ ก็ให้ พระท่านไปสวดให้นะคะทุกคน พอปีนี้ก็แบบ ก็แยกกันทำ แต่ว่าของ ของเรานะคะจะแบบทำวันที่สิบห้าเนาะ ก็จะเป็น เอ่อ วันสุดท้ายของสงกรานต์พอดีนะคะ วันนี้พวกเราก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรนะคะ ก็จะแบบ เอ่อ มารดน้ำหรือมาสรงพระ ที่วัดก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นสงกรานต์วันแรกค่ะทุกคน คือเราจะบอกว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะคะทุกคน เออ ไม่มีที่ไปเลย น้องชายก็แบบ เออ แบบ ขอร้องให้พาไปเที่ยวก็เอ็นดูนางอยู่แบบ เออ สงสารนางอยู่นางไม่ได้เที่ยว ปกติเวลาสงกรานต์พวกเราจะไปเที่ยวกันนะคะทุกคน คือก็จะไปเที่ยวกันทุกปีอยู่แล้ว แต่ทีนี้มันก็แบบ เออ ติดโควิดด้วยอะไรเงี้ย มันก็ไปไม่ได้นะคะทุกคน จะไปก็กลัว เพราะว่าแบบถ้าไปในที่ที่คนเยอะๆอ่ะ เออ เราอาจจะเสี่ยงเงี้ย เออ ก็ไปไม่ได้ นางก็แบบ เออ สงสาร แล้วนางก็แบบอยากได้สระน้ำใช่ไหม เพราะมันไม่ได้ไปเที่ยว นางอยากได้ก็เลยสุดท้ายนะคะ ก็เลยต้องพานางไปซื้อค่ะ ก็ไปซื้อมาก็ราคาก็แพงอยู่นะคะ เจ็ดแปดร้อยเลย เออ ก็นางอยากได้ก็เลยไปซื้อมานะคะ นี่แหละค่ะ หลังจากที่เราไปซื้อ เอ่อ สระเป่าลมมานะคะ แล้วก็มาสรงน้ำพระที่วัดด้วยกันนะคะ พอหลังจากนี้นางก็ชวนเราไปเล่นน้ำในสระน้ำค่ะทุกคน เออ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปเด้อ เราจะทำคลิปให้ดูนะคะ รีวิวสระน้ำเนาะ ตอนนี้ก็มาทำบุญกันก่อนนะคะ สงกรานต์นี้มีใครได้ไปเที่ยวไหนบ้างไหมคะทุกคน มาคอมเมนต์ใต้คลิปเราได้เลยนะคะ ใครไปเที่ยวไหนบ้าง มารีวิวให้หน่อยนะคะ คือที่บ้านแต่ละคนมีกิจกรรมหรือประเพณีอะไรบ้างมาแชร์ๆกันนะคะทุกคน เราก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าแบบเออแต่ละที่เขามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง คือของเราอ่ะ เราก็จะรู้แค่ว่ากิจกรรมของหมู่บ้านเราแต่ละปีนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ แต่เราไม่รู้แบบเออกิจกรรมของอ่าจังหวัดอื่นหมู่บ้านอื่นหรือเอ่อภาคอื่นๆนะคะ ถ้าใครมีกิจกรรมอะไรก็มาคอมเมนต์พูดคุยหรือแบบแลกเปลี่ยนความคิดวัฒนธรรมกันได้นะคะทุกคน โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศภายในวัดนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะขอตัวลาไปก่อนกับภาพบรรยากาศภายในวัดนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อติดตามชมคลิปต่อไปของเรานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ